สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง จะเกิดอะไรขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายน ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัวสแกน คิว อาร์ Code นะครับผม แล้วก็สอบถามตัวสร้อยลูกปัด Rose Quartz และ Red Ruby นะครับผมก็ติดต่อทางช่องทางไลน์เช่นเดียวกันนะฮะ รายละเอียดถ้าฟังไม่ทันสแกน คิว อาร์ Code ไม่ได้นะฮะ ดูใน description ข้างล่าง ดูในรายละเอียดใต้คลิปนะครับ มีนะฮะ มา โอเค พร้อมแล้วนะครับผมสำหรับโค้งสุดท้ายเดือนเมษาจะเป็นยังไง จริงๆแล้วถ้าเราอยู่ในพลังงานของโหราศาสตร์เราจะก้าวข้ามไปราศีพฤษภเรียบร้อยแล้วนะฮะ เพราะว่ามันเริ่มวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม อ่ะ สัปดาห์นี้มีอะไรรอคุณอยู่นะครับผมไปติดตามพร้อมๆกันนะฮะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับ เราต้องการบอกชาวราศีกรกฎว่าโอเค คุณได้ Six of Wands นะฮะ Six of Wands เป็นลักษณะที่คุณเองประสบความสำเร็จนะฮะ สำหรับชาวราศีกรกฎในสถานการณ์นี้ Six of Wands หมายถึงมีคนนับหน้าถือตา คุณอยู่ใน สปอตไลท์ สัปดาห์นี้ค่อนข้างฮอตทีเดียว โดยเฉพาะในเรื่องของการงานของคุณนะ มีคนที่มองคุณให้โอกาสคุณมีการมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้น มีเกณฑ์ที่จะเจอโอกาสในหน้าที่การงานของคุณนะครับผม โอเค มีคนห้อมล้อมจริงๆ คุณได้ Nine of Cups เป็นลักษณะที่ตัวคุณยืนเด่นเลยสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะ มีคนที่คอยเข้ามาช่วยเหลือ มีคนคอยดูแล มีคนคอย support คุณค่อนข้างเยอะ เหมือน เอ่อ คุณเองวิ่งสี่คูณร้อยมาเรียบร้อยแล้วคุณเองเข้าเส้นชัย แล้วตอนนี้คุณเองมีแต่คนปรบมือให้ มีแต่คนมอบรางวัล มีแต่คน เอ่อคุณเองควรจะเก็บเกี่ยวโมเมนต์นี้ คุณเองควรจะเก็บเกี่ยวช่วงเวลาเนี้ย แล้วก็ใช้มันมีความสุขกับตรงนี้ให้ค่อนข้างมากนะครับผม โอเคนะ ผมว่าเป็นไอเดียที่ดีทีเดียวสำหรับชาวราศีกรกฎที่อาจจะเอ่อลาพักร้อนนะครับผม หรือว่าพักเบรกสั้นๆนะฮะ เออ เพื่อ เพื่อดื่มด่ำกับสถานการณ์ตรงนั้นคุณได้อะไร คุณได้ โอเค คุณได้ The Devil เออ เป็นสถานการณ์ที่น่าสนใจทีเดียว คุณเองชนะ คุณเองดื่มด่ำกับสถานการณ์ มีคน โอ้โอเค get ละเป็นลักษณะที่คุณเองประสบความสำเร็จ ความสำเร็จนั้นกับผูกรักผูกรัดผูกรัด มัดตัวคุณเองไว้กับสิ่งสิ่งนั้นผมยกตัวอย่างเหมือนกับ งานอะแล้วคุณเองประสบความสำเร็จแล้วคุณเองก็ enjoy กับงานคุณลืมดูแลความสัมพันธ์คุณลืมดูแลอะไรบางอย่างไปคือถ้าสมมติว่าคุณเองใส่ใจอะไรอย่างเช่นคุณเองใส่ใจความสัมพันธ์ในเรื่องของการงานของคุณก็จะ drop ลงเรื่องของการเงินของคุณก็จะ drop ลงหรือตัวคุณเองใส่ใจเรื่องงานความสัมพันธ์ก็จะ drop ลงหรือคุณเองใส่ใจเรื่องเงินความสัมพันธ์ ก็จะ drop ลงแล้วก็ในเรื่องของการงานก็จะ drop ลงเออเป็นลักษณะนั้นเหมือน เหมือน เหมือนกับดักเหมือน ข้อผูกมัดที่คุณเองสร้างเอาไว้หรือว่าคุณเองเข้าเอาเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในข้อผูกมัดเหล่านั้นเป็นลักษณะที่เหมือน เอ่อเขาโปรโมทคุณแต่เวลาของคุณก็จะหายไปน้อยไปในลักษณะนั้นสำหรับสัปดาห์นี้นะ โอเคสำหรับในส่วนของโหราศาสตร์นะฮะดูซิว่าอิทธิพลของดวงดาวจะส่งผลอะไรบ้างนะครับหมอปองใช้โหราศาสตร์ตะวันตกนะครับโอเคเราเริ่มต้นกันนะฮะเบิกฤกษ์เบิกฤกษ์ด้วยอะไรบ้างนะครับผมในภาพรวมเนี่ยเรายังเจอพลังงานของดาวพฤหัสนะครับผมดาวยูเรนัสอยู่ซึ่งพฤหัสยูเรนัสเนี่ยจับมือกันควงแขนกันมาทำอะไรบ้างนะครับผมบางคนเปลี่ยนแปลงเรื่องของความสัมพันธ์มีการสลับสับเปลี่ยนมีการ เลิกรา มีการ เริ่มต้นความสัมพันธ์นะฮะใครหลายๆคนผมเห็นในในส่วนของ TAROT นะใครหลายๆคนได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะครับผมโอเคนะยินดีด้วยสำหรับใครที่มีปัญหาเนี่ย ในเรื่องของความสัมพันธ์จุดนี้เป็นจุดที่ตัวคุณเองจะต้องสละเรือนะครับผมคิดว่าเพราะอะไรเพราะว่ายูเรนัสคือการปฏิวัติใครที่เคยทนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย เป็นจุดที่ตัวคุณเองควรจะ หันมามองว่าตัวคุณเองได้อะไรบ้างหันมามองคนที่คุณรักนะบางคนเนี่ยทำเพื่อ คนที่คุณรักลืมดูว่าตัวคุณเป็นยังไงนะฮะอย่างเช่นเหมือนกับอะไรนะเอ็นดูเขานะฮะแต่เอ็นเราจะขาดแล้วคือ มันเหมือนกับเวลาคุณอยู่ใน สายการบินเวลาเขาบอกนะว่ามีเหตุฉุกเฉินเนี่ย put yourself mask first หรือว่าใส่หน้ากากออกซิเจนให้กับตัวคุณเองก่อนก็หมายความว่าตัวคุณเองเนี่ยจะต้องอะไรครับจะต้องรอดก่อนคุณเองจะต้องรอดเพื่อที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นถ้าตัวคุณเองยังไม่รอดแล้วคุณไปเริ่มที่ไปช่วยคนอื่นเนี่ยถ้าเกิดตัวคุณเองไม่รอดนะ เกิด อ่า กลางทางนะครับผมคนที่คุณกำลังเข้าไปช่วยก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือก็นะฮะสองคน <laughs> ว่าไฮ <laughs> สองคน คนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายนะฮะโอเคอันนี้เราไปกับเพื่อนเลยนะฮะโอเคอ่ะ ต่อไปนะครับผมสิ่งที่เราจะเจอกันนะฮะในส่วนของสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างเริ่มต้นสัปดาห์เลยด้วย ดาวศุกร์นะครับผมดาวศุกร์นี่ ทำมุม square กับดาวเสาร์นะฮะดาวศุกร์กับดาวเสาร์ทำมุม square กันเป็นมุมที่งัดข้อกันเลยดีกว่าเหมือนกับมีวิ่งเข้าไปเจอตอวิ่งเข้าไปเจอปัญหาเป็นลักษณะที่เหมือนคุณเองต้องวิ่งพุ่งชนปัญหามีเอาไว้พุ่งชนเป็นลักษณะนั้น <laughs> ปัญหามีไว้พุ่งชนมีไว้แก้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะดาวศุกร์หมายถึงเรื่องของอันที่หนึ่งความรักความสัมพันธ์อันที่สองเรื่องของอาหารการกินอันที่สามเรื่องของการเงินนะฮะโอเคคราวนี้เราพูดถึงในความสัมพันธ์เป็นช่วงเวลาว่าช่วงต้นสัปดาห์นี้จะมีการพูดคุยทะเลาะเบาะแว้งหักดิบนะเอ่อในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะฉะนั้น ถ้าตัวคุณเองเป็นฝ่ายได้เปรียบก็ลุยเลยครับแต่ถ้าเกิดตัวคุณเองเป็นฝ่ายเสียเปรียบเนี่ย นิ่งไว้น่าจะดีกว่านะครับเข้าตำราพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำเรื่องทองนะฮะ ในส่วนของวันที่ยี่สิบสามเป็นยังไงนะวันที่ยี่สิบสามนะกระเถิบเข้ามา ฟูลมูนนะฮะ พระจันทร์เต็มดวงในราศีสกอร์ปิโอโอ้โหเป็นอะไรที่เฉิดฉายฉายแสงออกมามากๆในเรื่องของที่เป็นความลับต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นความลับในเรื่องของความรักความลับในเรื่องของความรักเป็นไงล่ะรอเรือกับลอลิงนะฮะ <laughs> รอเรือกับลอลิงนะฮะ เป็นส่วนที่ยากนะในภาษาไทย จะได้รับการเปิดเผยจะได้รับการเขาเรียกอะไร นำไปสู่เปิดเผยสู่นะฮะเพราะฉะนั้น คุณเองอาจจะได้เฮ้ยเธอฉันเห็นแฟนเธอ นู่นนี่นั่นหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะอย่าลืมครับ moment นี้เป็น moment ของการเปิดเผยเพราะฉะนั้นตัวคุณเองจะต้องดูว่า ไอ สถานการณ์หรือคนที่มาบอกแหล่งข่าวที่มาบอกเขามั่นใจได้แค่ไหนเขาน่าเชื่อถือได้แค่ไหนนะบอกตรงนี้เลย เขาบอกอะไรเนี่ยคือในพลังงานนี้คือความลับมันจะเปิดเผยความรู้สึกจะเขาเรียกว่าเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่มีจังหวะโมเมนต์บางอย่างที่ตัวคุณเองต้องแบบ สูดหายใจลึกๆสูดหายใจลึกๆเพื่อที่จะปล่อยวางบางอย่างเพราะว่าคุณเองเจอเจอความลับเปิดเผยตรงนั้นนะครับโอเคเราไปกันต่อดาวพุธนะฮะ เดินหน้าหลังจากมันเดินย้อนมาพอสมควรแล้วนะในสัปดาห์ก่อนที่ผมจะชอบพูดว่า Mercury retrograde หรือว่าเดินย้อนเนี่ยในส่วนของ สัปดาห์นี้ ดาวพุธเดินหน้าเพราะฉะนั้น การพูดจาจะเคลียร์ชัดเจนไม่กลับกรอกไม่ย้อนกลับไปกลับมาการเจรจาจะราบรื่นจะมั่นคงใครที่จะเซ็นสัญญาแนะนำเลยครับสำหรับสัปดาห์นี้นะอ่า แล้วก็สำหรับใครที่พูดคุยหรือปรับความเข้าใจสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่เหมาะสมเช่นเดียวกันนะฮะ นอกจากนั้น ดาวพุธตอนนี้เดินหน้าแล้วแล้วอยู่สถิตอยู่ในสถานการณ์ของพลังงานของธาตุไฟซึ่งเป็นเรื่องของการเขาเรียกอะไรดี เดินย้อนมาพอสมควรเสร็จเสร็จแล้วเดินหน้ามันเหมือนกับตัวคุณเองเคยเห็น รถแข่ง ที่เขาเหยียบเหยียบคันเร่งอยู่แต่ว่า ก็ดึงเบรกมือด้วยล้อมันก็จะหมุนฟรีเหมือนกับเตรียมตัวที่จะสะสมพลังเตรียมตัวพุ่งออกไปพุ่งทะยานออกไปสปรินต์ออกไปนั่นแหละเป็นลักษณะนั้น นักกีฬาก็ได้เออเป็นแบบยูเซนโบลที่ เขาก็นับหนึ่ง สอง สามปั้งไอ้จังหวะที่ moment ที่ปั้งคือสัปดาห์นี้แหละเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเตรียมตัว กระชาก กระโจนทะยานออกจากในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจรจาต่อรองนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่ได้รับพลังงานนี้เนี่ยถือว่าเป็นต่อในในส่วนของการพูดคุยเจรจานะฮะชนะทุกรายนะบอกเลยชนะทุกรายปิดการขายได้ทุกรายนะครับ สุดท้ายท้ายสุดสำหรับสัปดาห์นี้ ดาวอังคารนะครับผม ปะกันเจอกันกับอะไร ดาวอังคารปะกันกับ ดาวพฤหัสดาวอังคารปะกันกับดาวพฤหัสเป็นพลังงานซึ่งมุมที่ทำเนี่ยเป็นมุมที่ดีเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ตัวคุณเองลงมือแก้ไขปัญหาเรื่องของการเงินได้อย่าง ลงตัวมั่นใจเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะครับผมรับทรัพย์ก้อนใหญ่นะเออเพราะฉะนั้นปิดด้วยปลายปลายสัปดาห์นี้ถือว่าค่อนข้างดีซึ่งอันที่หนึ่งผมชอบเวลา ดาวอังคารที่ ที่ได้รับพลังงาน ในในสัปดาห์นี้เป็นดาวอังคารที่ลงมือทำอย่างมั่นคงแน่วแน่แล้วมีพลังงานธาตุไฟคอยเกื้อหนุนเกื้อหนุนอยู่เพราะฉะนั้นมันจะ ทำได้ไม่ขาดไม่เกินปกติแล้วถ้าเกิดดาวอังคารเนี่ยไปอยู่ในสภาวะอื่นๆเช่นอยู่ในน้ำเนี่ยเหมือนกับมันจะเดินหน้าเหมือนคุณเองอยู่ใน ดินเลนเหมือนคุณเองอยู่ในป่าชายเลนที่แบบคุณเองพยายามจะเดินหน้าเดินหน้ายิ่งคุณออกแรงมากเท่าไหร่ มันยิ่งส่งแรงต้านมากเท่านั้นแต่ในสัปดาห์นี้ไม่ใช่สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ตัวคุณเอง เหมือนอยู่ป่าชายเลนแหละแต่หลุดเข้าไปในส่วนที่เป็นทะเลเรียบร้อยแล้วหลุดในส่วนไม่ใช่เป็นส่วนที่ทะเลแล้วกันถ้าทะเลยังมีแรงต้านของน้ำใช่ไหมเหมือนกับคุณเองเดินอยู่ป่าชายเลนแล้วหลุดออกมาจากตัวที่เป็นโคลนและแล้วเดินอยู่บนพื้นแข็งๆที่อยู่ตรงป่าชายเลนนะเป็นเป็นทางเดินที่ เรียบเป็นทางเดินที่ไม่มีโคลนแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีตัวหน่วงนะครับเพราะฉะนั้นมันจะ กระโจนทะยานพุ่งลงไปนะครับถือว่าดีนะสำหรับสัปดาห์นี้ใครที่รู้สึกอึดอัดมาในที่สุดความอึดอัดนั้นก็ได้คลายลงนะครับผม อ่ะคราวนี้เดี๋ยวผมไล่ไปต่อกันเลยนะครับว่าแล้วมีส่วนไหนที่จะเกิดขึ้นกับพวกคุณบ้างนะฮะอย่าลืมว่ามาถึงณจุดนี้นะฮะอย่าลืมพิมพ์โบนัสนะฮะขอบคุณที่ฟังกันถึงจุดจุดนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มนะครับผมผมเอามาฝากนะฮะพร้อมๆกันทุกๆราศีนะครับผมอ่ะ ในส่วนหนึ่งพลังงานที่จะเกิดขึ้นก็คือเมื่อดาวพุธเนี่ยเดินหน้าดาวพุธเดินหน้าส่งพลังงานในเรื่องของสภาพของจิตใจของตัวคุณค่อนข้างชัดเจนมี ความมุ่งมั่นในสัปดาห์นี้เนี่ยความมุ่งมั่นจะเกิดความตั้งใจจะเกิดโดยเฉพาะใครที่มุ่งมั่นหรือจะแก้ไขปัญหาในส่วนของความสัมพันธ์ในส่วนของการเงินในส่วนของการงานของคุณ เนื่องจากพลังงานมันไม่เดินย้อนแล้วนะครับมันไม่ไหลย้อนกลับ <laughs> พูดจะเหมือนโฆษณาอะไรสักอย่างนึง <laughs> เดินหน้าอย่างเดียวเดินหน้าลุยหน้านะครับผมเพราะฉะนั้นเออนี่คือจุดที่ คุณออกแรงหนึ่งแล้วมันผลลัพธ์มันออกมาหนึ่งอ่ะ ไม่ใช่เมื่อก่อนในสัปดาห์ที่ผ่านๆมามันคุณออกแรงหนึ่งเจอแรงต้านลบสองอย่างเงี้ย <laughs> มันยิ่งเหนื่อย <laughs> ใช่ป่ะยิ่งออกแรงยิ่งมีแรงต้านเยอะขึ้นเออเหมือนคุณอยู่ในป่าชายเลนเหมือนคุณอยู่ย่ำอยู่ในโคลนแบบนั้นนะยิ่งถ้าคุณเองเดินไหลๆแบบ slow down เรื่อยๆไปอ่ะก็จะเดินพอไปได้พอคุณเองเริ่มที่จะเหมือนถีบตัวขึ้นหรืออยากจะหลุดออกจากอย่างนี้เร็วๆเนี่ยแรงต้านก็จะเพิ่มเติมขึ้นด้วยอ่าเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้ถือว่า let her go let her go นะครับผมให้เธอไปปล่อยเธอไปนะฮะเดินหน้าออกไปนะครับผม อีกส่วนหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือดาวจันทร์เต็มดวงในราศีพิจิกความลับจะเปิดเผยสิ่งที่เคยเป็น ขุ่นมัวเป็นสิ่งที่ไม่ชัดเจนจะได้รับการเปิดเผยอันนี้บอกเลยนะครับผม ต่อไปนะครับดาวศุกร์กับดาวเสาร์อ่าดาวศุกร์กับดาวเสาร์จะเขาเรียกว่า challenge กันดาวศุกร์ดาวเสาร์จะ square กันซึ่งเวลาดาวศุกร์กับดาวเสาร์เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณว่าลิ้นกับฟันพริกกับ แม่พริกขี้หนูไม่ใช่ลิ้นกับฟันแล้วกันนะคือแบบกระทบกระทั่งกันในเรื่องของความสัมพันธ์ใครมีแฟนกระทบกระทั่งกันกับแฟนใครมีเพื่อนระวัดระวังเรื่องของการกระทบกระทั่งกันใครมีหุ้นส่วนอ่ะอันนี้ต้องยิ่งระวังเพราะว่า ความเป็นเพื่อนด้วยและก็ความเป็นเรื่องของธุรกิจด้วยอ่ะอันนี้ยิ่งต้องระวังนะครับผม ต่อไป ในสัปดาห์นี้เอ่อเนื่องจากเขาเรียกอะไรตัว Scorpio เอ่อดาวดาว Full Moon in Scorpio Full Moon in Scorpio นี้จะส่งผลในเรื่องของ จินตนาการส่งผลในเรื่องของการหา สิ่งที่คนอื่นเขามองไม่เห็น ค้นพบ ไม้งามเมื่อขวานบิ่นไม่ใช่ <laughs> ค้นพบ ข้อกำหนดหรือว่าข้อพิเศษอะไรบางอย่างที่คนอื่นมองไม่เห็นเออเป็นประมาณว่าค้นพบความลับอ่าค้นพบเคล็ดลับละกันเออบางคนถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ตัวคุณเองฟังดีๆนะถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยตัวคุณเองจะค้นพบความลับอะไรบางอย่างนะครับผมอาจจะเป็นแหมหมอมันมันเขาจะมีกิ๊กอย่างเดียวเลยไม่ใช่นะบางส่วนความลับก็คือมีคนที่เขารู้สึกชอบคุณคุณเองฟรีคุณเองอิสระคุณเองไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับใครคนโสดเนี่ยจะได้รู้ว่ามีคนมาแอบชอบคุณอยู่นานแล้วอ่าหรือว่าคนที่แอบชอบคุณอยู่นานแล้วเนี่ยจะเปิดปาก <laughs> โอเคไหมอ่าเขาอาจจะเอ่ยปากชวนคุณออกไปเดทด้วยซ้ำนะอ่าในหลายๆส่วนนะครับผมหรือถ้าเกิดในเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องของการค้านี่เป็นลักษณะคุณเจอเคล็ดลับวิชาอะไรบางอย่างที่น่าสนใจ เออเป็นลักษณะนั้นนะครับต่อไปนะ ในส่วนของใครที่มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับครอบครัวอ่าฟังทางนี้นะฮะใครมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวพลังงานของดาวพุธจะส่งผลให้ตัวคุณเองคุยกันและแก้ไขปัญหาเป็นคนเขาเรียกอะไรดีคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ระยะยาวผมพูดถึงครอบครัวเนาะนึกออกไหมไม่ใช่เป็นแฟนที่เพิ่งคบกันอะไรแบบนั้นเป็นคนในครอบครัวเป็นสามีหรือภรรยาเป็นคนที่อยู่ใต้ชายคาเดียวกันเป็นคนที่มีลูกด้วยกันหนูไม่ได้แต่งงานกับแฟนค่ะแต่หนูมีลูกกับเขาเอออันนั้นก็นับแล้วว่ามีความสัมพันธ์มีพันธะอ่านะครับผมมีบอนบอนบอน <laughs> มีพันธะเรียบร้อยอันนี้ถือว่ามีความสัมพันธ์กันนะฮะไม่ว่าจะได้เอ่อเขาเรียกแต่งงานหรือไม่ก็ตามตาม แบบหมายถึงเขียนในกระดาษหรือหรือพิธีรีตองอันนั้นไม่ใช่นะถ้าไม่เกิดมีความสัมพันธ์กันเนี่ย ดาวพฤหัสดาวยูเรนัสส่งผลเพราะฉะนั้นจะเป็นช่วงเวลาที่เคลียร์เคลียร์ปัญหาลุยลุยเคลียร์ปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะเป็นจุดๆไปแล้วก็ความสัมพันธ์จะชัดเจนขึ้นสิ่งที่เคยเยินเยอะสิ่งที่เคยมีปัญหาก็จะคลี่คลายออกนะครับ แล้วก็ ใครมีประเด็นเรื่องเงินฟังทางนี้ฟังทางนี้นะฮะในส่วนสถานการณ์นี้เนี่ยเงินที่เคยติดขัดจะคล่องตัวขึ้นแหมหนูนี่คล่องมากๆเลยค่ะยังไงล่ะคะ เงินเดือนออกมาปุ๊บแล้วก็คล่องออกไป <laughs> อะไรนะใบเสร็จบิลค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าค่านู่นค่านี่ <laughs> คือแบบคล่องมากเลยเข้าเข้ากระเป๋าหนูออกกระเป๋าหนูทันทีเลย <laughs> แทบจะไม่มีเขาเรียกอะไรกระเป๋ายังไม่ทันไม่ทันตุงเลยนะ <laughs> เป็นลักษณะนั้นอ่ะแล้วก็ตัวคุณครับผมในสถานการณ์นี้เนื่องจาก เนื่องจาก full moon หรือว่าพระจันทร์เต็มดวงในราศี พิจิกเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ ผมจะเรียกว่า Scorpio เลย Full Moon in Scorpio เนี่ยเป็นลักษณะที่ ส่งผลในเรื่องของการเงินคุณจะเห็นเคล็ดลับคุณจะเห็นหุ้นเด็ดคุณจะเห็นคริปโตดัง <laughs> เออเป็นลักษณะเห็นลาภอ่ะเออเห็นไหม เออหนูต้องไปร้านส้มตำก่อน <laughs> คุณจะเห็นลาภนะโอเคคือคุณจะเห็น เหมือนเคล็ดวิชาเหมือนเคล็ดลับอะไรบางอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับผมปิดท้ายแล้วกันอ่ะปิดท้ายในสถานการณ์นี้ ส่วนหนึ่งใครมีปัญหาเรื่องของเพื่อนร่วมงานฟังทางนี้ครับในลักษณะของเพื่อนพลังงานของเพื่อนร่วมงานเนี่ยเป็นคุณเองอาจจะมีปากเสียงกับเพื่อนรุ่นพี่เน้นว่าต้องเป็นเพื่อนรุ่นพี่ Venus Saturn นะครับผม Venus Saturn นี่เน้นเน้นเพื่อนรุ่นพี่อย่างเดียวเลยคนที่เป็นเจ้านายอ่ะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับผมผมพูดไปแล้วนะว่านิ่ง นิ่งเสียตำลึงทองพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองเอาเข้าทำนองนั้นสำหรับ ในเรื่องของงานและในเรื่องของความขัดแย้งนะฮะโอเคไหมเพราะฉะนั้นใช้คำว่าใช่ครับพี่ดีครับท่านเหมาะสมครับนายแบบนั้นไปก่อนนะสำหรับสัปดาห์นี้นะ โอเคสูดหายใจลึกๆนะฮะสรุปสำหรับสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างนะครับอันที่หนึ่งดาวพุธเดินหน้าดาวพุธเดินหน้านี่แน่นอนครับเรื่องของการเจรจาเรื่องของการตกลง uh, clear as day เลยคือแบบส สว่างกระจ่างใสนะฮะโอเคป่ะ อันที่สอง uh, full moon in Scorpio นะครับผมเป็น deep emotional เป็นเป็นเรื่องราวที่เรื่องของความสัมพันธ์อ่ะแล้วก็จะลึกซึ้งกัน connect กันนะเพราะฉะนั้นแก้ไขให้ดีนะครับผมอันที่สาม Venus Saturn อ่ะ Venus Saturn เป็นเรื่องของ เรื่องของความขัดแย้ง conflict เรื่องของการพูดคุยเจรจาต่อรองในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆโรแมนติกไม่โรแมนติกแล้วแต่เลยนะครับผมสุดท้ายนะฮะดาว Mars Jupiter Mars Jupiter เป็นพลังงานที่ผมชอบมากๆเพราะว่าเป็นการวางแผนแล้วทำให้เกิดความก้าวหน้าออกแรงหนึ่งเท่ากับคูณห้าเออประมาณนั้นเลยคือออกแรงนิดเดียวแล้ว ผลลัพธ์มันออกมาเยอะนะครับ จงใช้ การกระทำหรือจงใช้แรงในส่วนที่เหมาะสมแล้วกันนะเอออย่าอย่าไปใช้แรงในในผิดที่มันอาจจะทำให้เกิดความเสียหายลุกลามมากกว่า โอเคไหมอ่ะ ก็อันนั้นก็คือสิ่งที่ผมเอามาฝากนะฮะ เดี๋ยวผม wrap up นิดนึงนะฮะ Key themes for this week is clarifying returns of Mars uh, Mercury station direct full moon in Scorpio deep emotional purging transformations and karmic closure Venus Saturn reality check on love creativity and money อ่าสำคัญนะเรื่องของ money and for the last one is Mars Jupiter both grounded action paid off โอเค และนั่นคือพลังงานที่ผมเอามาฝากนะฮะ อย่าลืมนะครับผม ถ้า ต้องการปรึกษาส่วนตัวสแกน คิว อาร์ code นะ แล้วเข้ามาคุยกันนะ วันนี้มีอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างกันแล้วกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมโชคดีเทวารักษ์